ตอนนั้นขาดเงินจะซื้อเครื่องมือแพทย์ขาดไป20,000 กว่าบอยเขานอนเถอะถึงเวลาได้เองไม่ได้ก็ไม่ได้นอนพอนอนปั๊บมีเสียงมาบอกเขาเดี๋ยวเขาจะจัดการให้เดี๋ยวเขาจะวินมาให้ พอลืมตาต้องบอยไปเปิดประตูไปเอ้าอาจารย์เปิดประตูทำไมไม่มีคนมาวัด ไปเปิดไว้มีเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีคนเอาเงินมาให้มาอยู่เมียนายอำเภอเงินไม่40,000 กว่าผมใช้เงินแค่25,000 24,000มั้งแต่ได้45,000เรียบร้อยผมก็บอกเห็นหรือยัง แล้วผมก็ซื้อ ตู้หัวเตียงให้โรงพยาบาลจนครบและมีผู้ป่วยนอนใช้อยู่จำนวนมหาศาล นี่แหละ เคลียร์ไหมงั้นอยู่ที่ตรงนี้ใครลิขิตมาล่ะผมไม่ได้วิ่งหาเงินเพราะวิ่งไม่ได้ แต่มันได้มาในตอนนี้อยู่ทองลงราคาตอนนี้ทองหลวงตามหาบัวท่านหนึ่งนั้นมีบริจาคเงินตั้งเป็นกี่ล้านล้านดอลลาร์นะพวกเราไม่มีปัญญาหรอกทอง10 กว่าตันนะ10 กว่าตันตันหนึ่งพันกิโล10 กว่าตันหมื่นกว่ากิโลนะ เห็นไหมหลวงตาบัวแต่ก่อนเป็นกษัตริย์ท่านช่วยคนเยอะมากแล้วก่อนท่านจะสิ้น บุญเก่าที่ท่านทำไว้มันกลับมา เห็นยัง แล้วถ้าเธอเปลี่ยนหลวงปู่เทศกับหลวงปู่เหรียญฟ้ากับเหว หลวงปู่เหรียญมันศิษย์หลวงปู่มั่นเหมือนกันหลวงปู่เทศศิษย์หลวงปู่มั่นเหมือนกันหลวงปู่เทศอยู่ตรงนี้หลวงปู่เหรียญนี้ไปขับรถมาสีเชียงใหม่จะผ่านหลวงปู่เหรียญก่อนแล้วมาหลวงปู่เทศตรงนี้ ชัดมาก หลวงปู่เหรียญต้องวิ่งรับกิจนิมนต์เช้าไปที่นี้บ่ายไปนี้เย็นไปจังหวัดนี้เอาเงินมาใช้จ่ายในวัดสร้างเจดีย์ หลวงปู่เทศในหลวงราชินีมา อุปถากคอยดูแล หลวงปู่เหรียญวิ่งหาเงินมาสร้างศาลา หลวงปู่เทศบอกศาลาของเราเล็กเมื่อเราจะทำศาลาใหม่ มีมหาเศรษฐีบอกเดี๋ยวผมให้100 ล้านเอาของผมไปคนเดียว หลวงปู่เทศบอกให้คนอื่นเขาทำบ้างไม่ หลวงปู่เหรียญเนี่ยวิ่งรับกิจนิมนต์เยอะมากหลวงปู่เทศนั่งอยู่ในวัดมีคนมาประเคนเยอะมากเป็นบรรลุธรรมทั้งคู่แต่บารมีที่ทำไว้ หลวงปู่เจี๊ยน่ะ จะพอฤดูน้ำหลากหลวงปู่เจี๊ยจะวัดปทุมน้ำท่วมผมไปหาท่านโอ้น้ำท่วมลุยน้ำเข้าไป หลวงปู่เทศอยู่เดี๋ยวไปดูพื้นที่ปูพรมราชินีในหลวงส่งอาหารมาตลอดส่งหมอมาประจำที่วัดหินมะเป้ง คอยดูแลตลอด24 ชั่วโมงเมื่อหลวงปู่เหรียญบริวารมีแต่เรื่องมีแต่ทะเลาะกันหลวงปู่เทศบริวาร happy กว่า ถึงจะไม่ภาวนาได้ดีก็ happy กว่า ทำให้เห็นว่าสถานแล้ววัดที่หลวงปู่เทศยังระวังยังรีสอร์ทถ้าเขามีด้านหลังนะเป็นโซนรีสอร์ทเลยแม่น้ำโขงขนาดวัดด้านหลังเป็นรีสอร์ทปลูกรอบๆแม่น้ำโขง แต่หลวงปู่เหรียญ พาไปรถกับไต่รถขี้แตกขี้แตก หลวงปู่เหรียญวิ่งหาเงินจนเกือบสิ้นใจ หลวงปู่เทศนั่งเงินเหลือไปเกือบพันล้าน มีคนเอามาให้ ถามว่าอยู่ที่อะไรล่ะ คนหนึ่งวิ่งหาเงินแต่คนหนึ่งอยู่กับวัดแล้วในหลวงราชินีขออนุญาตดูแล จนได้กินของทั้งที่ว่าในหลวงราชินีขับรถผ่านหลวงปู่เหรียญนะแต่ไม่แวะ จะมาเห็นมาเป้ผ่านวัดหลวงปู่เหรียญกับทั้งนั้นเลย เพราะสีเชียงใหม่เหมือนกันแต่ไม่แวะ บุญต่างกันไหมคิดเอาเอง แล้วมันอยู่ที่อะไรล่ะ เคลียร์ยัง ฉะนั้นถ้าเธอจะหาเงินนะเธอสะสมบุญไว้ดีกว่า นี่พวกนี้ไม่ต้องมาทำกับฉันเพราะฉันไม่เคยอยากได้เงินใครฉันถ้าฉันอยากได้เงินฉันไม่สละของฉันไปหมดตัว แต่ให้ทำไว้แล้วนั่นแหละวันหนึ่งเธอจะจับในสิ่งที่เธอคิดไม่คิดไม่ถึงได้ แต่ระวังนะถ้าบุญหมดต่อให้เธอจับอะไรก็ ชิบหาย นี่แหละบ้านล้างหลังเรื่องประกาศให้เห็นแล้วว่า จากคนคนเดิมฉลาดเหมือนเดิมตอนแรกจับเงินดีมากสุดท้ายพอบุญหมดเขาเรียกดวงตก ถูกยึดบ้านเธอคิดว่ามันไปอยู่ตรงไหนล่ะ คนถูกยึดบ้านอ่ะฝนลองคิดดูสิว่ามันจะอาศัยใครอยู่ เอาหน้าไว้ที่ไหน งั้นเธอไม่ต้องไปคิดว่าจะดิ้นรนหาเงินคิดจะทำไมถึงสะสมบุญกุศลให้ถูกทาง เป็นไหมทีนี้ จำไว้ ต่อให้เธอเก่งแค่ไหนถ้าเธอดวงตกเธอเหลือไหมเธอว่า จำไว้แต่คนโง่บิลเกตมันไม่ได้ฉลาดเลยไม่ได้วิเศษเลยสตีฟจ็อบส์มาร์กมันไม่ได้เก่ง เพื่อนของจ็อบเก่งกว่า ถูกไหมสุดท้ายแต่จี๊บก็ของกล่องมันมีไอ้มาร์กน่ะมันไม่คิดว่ามันจะได้สุดท้ายมันได้ มันไอ้พวกนี้ทำบุญเก่งมาก เธอเห็นไหมมันบริจาคที กูหากินตลอดชีวิตจะไม่เท่ามันบริจาควันเดียวเลย จริงไม่จริงนั่นแหละอยู่ที่บุญทั้งนั้นเลยนะเขาเกิดมาเพื่อบุญจริงๆงั้นเธอจะกำหนดอนาคตเธออย่างก็เลือกเอง เห็นยัง ไอ้ฝนเนี่ยไม่ใช่เก่งนี่เฮง ทีนี้ไม่เก่งนะแต่เฮง เอา นี่มันเรียกมันได้มันเหมือนลูกเหมือนหลานเป็นห่วงมันเหมือนลูกเหมือนหลานไม่ใช่คนเก่งเฮง ก็จะยัง ถูกไหมฝน มันไม่ใช่หัวไบรท์ มันไม่ใช่หัวไบรท์ แต่ใครก็ช่วยได้คนที่อยู่จะช่วยมัน นั่นแหละดูสิ มันก็ไม่เคยคิดว่าจะได้สอบได้เรียนต่อได้เงินเดือนได้อะไรหมดเลยไม่เคยคิดไหม
ใช่ค่ะ
เห็นยังไอ้นี่ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะต้องมาอยู่ศาลนี้
เดินขึ้นเลยนะขึ้นได้ด้วย
มันใช่วิบากบุญของมัน
ดีมาก
ไม่เขาคนนี้แต่ก่อนเนี่ยดิเขาช่วยคนเยอะแต่นี่เคยทำนี่อยู่ญี่ปุ่น
หาอยู่ญี่ปุ่น
นี่เคยอยู่ญี่ปุ่นมาก่อน
อันนี้ชาติที่แล้วพี่ฝนช่วยคน
ไม่น่า ไม่น่าถึงอยากไปญี่ปุ่น
ใช่เขาทำฐานมาเยอะแล้วเขาทำกับพระอริยะด้วย
ถ้าอยาก เป็นใครคะ
เป็นอะไร
ไม่รู้แต่งั้นก็ในหมายถึงว่าคนนี้เคยทำบุญกับพระอริยะ
ชาติก่อนหนูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ไม่ทราบแต่มันบอกมันเห็นแค่เรื่องทานอย่างเดียว แต่ถ้าบางครั้งถ้าเจ้าต้องผมต้องอยู่นิ่งๆแล้วมันจะเห็นขึ้นมาเองแต่ก็ไม่เห็นทุกครั้งเพราะนี่ไม่รู้ก็ไม่รู้นะไม่อายเข้าใจไหมแต่ถ้าเห็นก็จะบอก